ลูกโดดครับผม ซีมบ้าง คำใหญ่ๆเลย นี่ แตงอ่อนครับ สุดยอด ครับ ผักชีครับผม ลองเห็นไหม โดดอีกหนึ่งเม็ด สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วครับผม กับบรรยากาศฝนตกครับ ชลบุรีฝนตกครับมื้อนี้ ตกห่อนอบเอาคือเก่าครับผม เหงื่อแตกสะๆเลย มื้อนี้ กสิมาเฮ็ด เมนูนะครับ นี่ครับ ลาบปลาดุกครับผม นี่ เฮาสิลาบกินกันเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละครับผม รอติดตามครับ นี่ครับ ผัก และ เครื่องปรุงนะครับ นี่ให้เบิ่งไกลๆเลย กสิมี นี่ครับใบมะกรูดพริกสด หอมแดงพริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาแดกต้มนะครับ ต้นหอมผักชี สะระแหน่ครับผม หลักขาดไม่ได้ครับ นี่ ข่าครับข่าเผาก็ได้ครับมันจังหอมเอามาซับใส่เนื้อปลาดุกเลยครับผม ผักเขาก็มีกินกับกะ แตงครับผม รอติดตามครับ เอามาเห็ดกันเลยบานเนี่ย นี่ ที่การเห็ดนะครับเอาก็เอา ปลาดุกครับผม นี่ปลาดุกนะครับ มาเลาะเลยครับผมเลาะกลางเลย เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้ว่างก่อน นี่แล้วก็เตรียมภาชนะ กระมังครับ เอามาใส่ปลาดุก แล้วก็ ลูดเลย นี่ รูดแบบ พอขาเขาเห็นเลยครับผมนี่ เอาแต่ เนื้อนะครับกับกลางเล็กๆน้อยๆครับว่าเป็นยังครับ นี่ครับผม ออกเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่มือนะครับผม ปลาดุกกลางบ่หลายครับผมเอากะ เลือกเอาครับ ตัวไหนที่มันกินได้ นะครับใส่ถังขยะ ไอหัวครับ หัวบะใส่นะครับหัว <laughs> หัวบะใส่ครับผม เอามาอีกตัวหนึ่งเลยครับผม ใส่เทื่อเดียวเลยเพื่อความรวดเร็ว นี่ครับ โอ้ขออนุญาตใส่มือผมแกะเลย นี่ มีสูตรใดตายตัวครับผม นี่ แกะเลย ลาบแซ่บๆมาเนี่ย ฝนตกคักขนาด โอ้ พึ่งแดดออกครับนี่ นี่นะครับ เอาแกะแล้วเอากับซับเลยครับ ซับเลย นี่ เดี๋ยวจะมาให้พี่น้องได้เห็นอีกโอเค ซับ ให้ละเอียดนะครับผม ซับไปเลย ลวก ซับ ซับต่อไป นี่ครับ ซับละเอียดแล้ว เราก็เอาใส่ กระมังเท่าเตรียมไปเลยครับผม ใส่เลย นี่ ครับ ง่ายๆครับ ที่นี่ เราก็ปรุงรสครับตอนนี้ เริ่มจาก นี่ครับผม พริกป่นครับ เผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย ห้วยไปเลย1ช้อนแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เลย2ช้อน โอ้ยรับรอง ติดจัดแล้วก็ขาดไม่ได้ครับผม ผงชูรส ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายหลายกับผมโลนนะครับพี่น้อง <laughs> ใส่ลงไป1ช้อน กับอีก นิดๆนะครับ ที่นี่ แล้วก็มี นะครับ พริกสดครับผม หั่นใส่ครับเพื่อ สีสันครับ สีสันสวยงาม หั่นใส่เลย นี่ครับพริกใส่ลงไป เอาละที่นี่ แล้วก็ มาใส่ น้ำปลาแดกครับผม มักเข้มกับใส่หลายบ่มักเข้มกับใส่พอดีนะครับ นี่ ใส่พอให้มันนัวๆครับใส่ลงไป ใส่หลายๆ พอก่อน มา โอ้ย ลืมครับลืมใส่คานะครับใส่คาน้ำโอ้ยลืมเลย ใส่ทีหลังตรงนี้แหละครับ เอา คาเผานะครับผม หั่น จะได้หอม โอ้สุดยอดเลยเอามาเผาหอมครับ คา สับหน่อยนึง โอเคครับ ใส่เลย คาเผาสับครับนี่ แล้วก็ ต้นหอมครับ ผักชี ต้นหอมผักชีหั่นเลยครับ หั่นขาไว้ นี่ แล้วก็ ใบมะกรูด หั่นเลยผมไม่ได้หั่นเตรียมไว้นะครับ ผมเฮ็ดให้พี่น้องเห็นเลย เฮ็ดแบบใดเนี่ย ผมก็ บ่ได้หั่นไว้นี่ละบ่เป็นหยัง ก็หอมแดงครับหอมแดง ใส่ สองหัวพอ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยครับถือว่าหอมเปรย์ครับผม หั่น หั่นผักแล้ว เขากลับมา คนครับผม คนเลย นี่ คนแล้วเขาก็สิใส่ข้าวคั่วบาดนี่ครับใส่ผัก เดี๋ยวเราต้องชิมรสก่อนนะครับ สุดยอด เอาละบาดนี้ มาชิมรสครับผม ชิมเลย ขาด แป้งนัวนิดนึงครับ ใส่ไปหน่อย โอเค หลังจากนั้น เราก็ใส่ ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วลงไป หอมครับหอม พอสองช้อน แล้วก็ ใส่บักม่วงครับผม บักม่วงน้ำดอกไม้ครับ เพื่อความเปรี้ยว อันนี้ไผ่มักกับใส่นะครับ ไผ่บ่มักกับบ่เป็นหยังครับ ฝานเปลือกก่อน ใส่พ่อเป็นเปรี้ยวๆเลยครับผม เอาละ สับเลยครับ สับเลย มักสมใส่หลายมักสมหน่อยก็ใส่หน่อย บ่มักเลยก็ว่าต้องใส่ครับ นี่น้ำดอกไม้ สดๆบนจากต้นนะครับจากตลาด ต้นหลังบาทบ่มันขึ้นอยู่ครับ มีแต่ใบ นี่ ใส่เลย รับรองสูตรนี่โอ้ย เอาละใช้ร้ายบดีครับสม ตอนนี้ให้ละท่านเลย นะ แล้วก็ เอากับมาใส่ผักครับผม ต้นหอมผักชีหอมแดง แล้วก็หอมเปรย์หรือว่าผักชีไปเลยครับผม ใส่เลยครับผม ใส่ลงไป วับ โอ้โห กินยังมาสู่เนาะมื้อนี้ อาหารอีสานบ้านเฮา ลาบปลาดุก อันบักม่วงนี่ บ่ใส่ก็ได้นะครับผม ผมมักใส่นะครับก็เลย เอาใส่ครับส่วนผู้ชมผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับผม แล้วแต่ความชอบเลยครับ เมื่อกี้มันขาดเผ็ดอยู่นิดนึงผมใส่หมดเลยครับผมมักเผ็ด นี่ใส่เลย โอ้โห นี่ครับ หน้าตาของ ลาบปลาดุกครับผม นี่ครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ มาลงมือกินกันเลยครับผม ซิมครับซิม รสชาติเป็นยังไง นี่ครับลูกโดดครับผมอ้อเมื่อกี้ ลืมไปครับ ผักสะระแหน่ยังไม่ได้ใส่ ใส่จักหน่อยนะ แล้วความหอม นี่ครับใส่ทีหลังบ่เป็นหยังครับผม ลูกโดดครับผม ซีบบัง คำใหญ่ๆเลย นี่ แตงอ่อนครับ สุดยอด ครับ ผักชีครับผม ฟังเห็นไหม โดดอีกหนึ่งเม็ด แซ่บ มา อีกคำครับ หอมแดงครับ นี่ขาอ่อนนะครับ ขาอ่อนมากินกับ ลองดู สุดยอดเลยครับผม ลาบปลาดุก มื้อนี้ กินกันนะครับผม แล้วก็ ใครยังไม่เคยเฮ็ดก็ ลองเอาไปเฮ็ดเอานะครับผม ลองเฮ็ดตามคลิปนี้เลยครับ รับรองแซ่บครับ เฮ็ดง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับก็สิขอตัวไปกินข้าวแล้วครับเตรียมตัวไปเฮ็ดงานคือเก่านะครับผม จังไดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดงานต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม แจ๋ว เยี่ยม